สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ <coughs> วันนี้อยู่ที่อู่ ม.เจริญทรัพย์นะครับ รถฉีดยาใช่ไหมพี่
ใช่
นี่เซเบนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำผมหน่อย
ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดู
เซเบนเป็นยืนตรงนี้เลยเดี๋ยวพา
ผลงานไป
ไป
อันนี้จะเป็น
ดูผม
รถฉีดยาจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับวันนี้ท็อปที่สุด
ตัวท็อป ของอู่
ในอู่แล้วใช่ครับ
ท็อปสุดในอู่นะครับ
แล้วก็ลูกค้าอัปเดตจากเครื่องยันมาเป็น อีซูซุ 1.9 ครับ Blue Power
เครื่องอีซู 1.9
ใช่ครับปี 2020 เลย ครับ
ใหม่ไหมเครื่องใหม่ไหม
เครื่องใหม่นะครับซื้อมาน่าจะประมาณ10,000 โลเองครับ
โอ้ครับ
ครับ แล้วก็ปีเป็นปี 2020 เครื่องปี 2020 แล้วก็ตัวนี้อัปเกรดจากปั๊มธรรมดาเป็นปั๊ม
ตัวใหม่
20
ครับ
แล้วก็ตัวเดินจากตัวเดินเก่าญี่ปุ่นเป็นตัวเดินใหม่ครับ
ตัวเดินตัวไหนพี่
นี่ครับนี่ตัวเดิน
ตัวเดินคือตัวนี้
นี่ครับตัวขับเคลื่อนตัวเดิน
ตัวขับเคลื่อน
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นปั๊มนี่เรียกปั๊มขับเคลื่อน
ปั๊มขับเคลื่อนตัวนี้
เป็นเบอร์ 20 น้องๆรถเกี่ยวเลย
เบอร์ 20 ครับ
แล้วก็ถังบรรจุ450 ลิตร
450 ลิตรฉีดได้กี่ไร่พี่
ใช่ครับ ฉีดได้ประมาณ10 ไร่ห
10 ไร่
รือขวาละขวานะ
ตัวนี้ ตัดใบได้ไหม
อันนี้ไม่ได้ตัดอันนี้เป็นฉีดหว่านอย่างเดียว
ฉีดกระบวน
ใช่ปกติมันมีปีกอันนี้เราถอดปีกออก
ยังไม่
เพราะว่ารถยังไม่สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์นะครับแต่ว่าผมผ่านมานะครับก็เลยแวะมาที่อู่พี่เบนซ์นะครับ
แล้วก็นี่ ตัวชูโรงของเราอันนี้ก็จะเป็นปั๊มฉีดยาจากอิตาลี
อันนี้ตัวปั๊มใช่ไหมพี่
ใช่ตัวที่เป็นตัวอัดน้ำยาในการฉีดนะครับเราใช้ปั๊มอิตาลีระบบปิดเลย
ครับ อ๋อ
ตัวนี้เกือบ 20,000
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวนะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้
ใช่ปั๊มฉีดยาอิตาลี
ปั๊มฉีดยาอิตาลีนะครับ
ไม่มีค่ายไหนมี
ตัวเดียวกับเท่าไหร่กับ 20,000 อ๋อ
20,000 แล้วก็ตัวนี้ option พิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบหวอ แล้วก็ระบบปั๊มลมนะครับแล้วก็
หว อยังไง
หวอ10 ล้อเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
หวอ10 ล้อเดี๋ยวได้ฟังแน่นะครับ
ไปเดินดูกันแล้วก็สติกเกอร์นี่เป็นงาน
เดี๋ยวให้เซ เบนซ์เนี่ยสติ๊กเกอร์นะครับ
die-cut มือนะครับ
ในคัดมือเป็น
คือแกะมือสดๆเลย
อ๋องานแกะมือ
แกะมือสดๆเลยจากไอสติกเกอร์นี่
เดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆนะครับ
ตัวนี้เป็นคนแกะ
ใช่นะครับอันนี้มันรูปมันจะสะดุดมือนะครับเนี่ย
ใช่นี่เป็นคนแกะ ชื่อคนแกะไอสติกเกอร์
ไอสติ๊กเกอร์นะครับ
ครับอยู่ลพบุรี
ชื่อคนแกะเฉพาะค่าสติ๊กเกอร์หมดเท่าไหร่พี่
ก็ 20,000
ก็20,000นะครับผมโอ้โห เขาเรียก
เพราะว่าตัดสดเลยสายหวานใช่สายหวาน
สายหวาน ตัดสด <laughs> หวานนะครับ
สายหวาน
แล้วปั๊มตัวนี้เนี่ยปั๊มอันนี้
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวปั๊มดูดน้ำครับ
ปั๊มดูดน้ำ
นี่ก็เป็นสูบคู่เหมือนกัน
สูบคู่
ปกติเป็นลูกเดียว
ที่ว่าใครเคยดูคลิปผมก่อนนู้นนะครับ
ใช่
มันจะมีลูกเดียว
อันนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นคู่ครับ2
2 ลูก
ลูก
ครับ
ไปเราวนไปด้านนี้
ไปดูด้านหน้าบ้างนะครับด้านหน้านี้เป็น
นะยังไม่เสร็จจริงๆต้องมีเครื่องเสียงอีกมี
อ๋ออันนี้คือยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่สมบูรณ์ทางในภายในจะมีเครื่องเสียง
หมวกอีก ยังไม่สมบูรณ์ครับ ใช่
แล้วก็มีพวกเกวัดอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ยังตอนนี้ยังเดินระบบไม่เสร็จ
อ๋อ ครับแต่ว่า
ฝั่งนี้สังเกตถ้าลูกฝั่งนู้นจะเป็นยูนิคอร์นตัวผู้ฝั่งนี้เป็นตัวเมีย
อันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับอันนี้ตัวเมียฝั่งนู้นตัวผู้
เออนะ
นี่เอาใจสายหวานนะครับ สั่งได้ไหมสมมติว่า
นี่ จริงๆได้
มีลูกค้าอยากจะสั่งแบบอะไรอื่น
จริงๆได้หมดอะลายเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ลายคัดนะเพิ่มตังค์ให้ผมผมจัดการได้หมด
ครับ อ๋อตามนี้นะครับ
อยู่ที่ลูกค้า
ไหนเดี๋ยวดูเครื่องดูเครื่องดูเครื่อง
เดี๋ยวเราให้ดู
เฮ้ยเสียงอะไรมันอืดๆนี่
ปั๊มลม
อ๋อผมจะขึ้นไปดูฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูฝั่งโน้นเดี๋ยวดูเครื่องนะครับ
ไม่มีเทอร์โบ ไม่เจอ
อุ๊บ ถ้าผมตกไปยกผมด้วยนะ
นี่ครับนี่
โหขนาดเครื่องยังเพ้นน่ะ
เครื่องก็เครื่องซื้อตัวประมาณ70,000
เครื่องอะนะ
ทำไปอีก 5-6 หมื่น
โอ้ สุดจัดนะครับคันนี้
พัดลมมะนงมะน้ำ
ก็คือนี่แหละแล้วเราก็แต่งใช่ไหม
ใช่นี่ก็แต่ง
แต่งให้เขาหมดเลย
เดินอินเตอร์ใหม่หมดเลย
โอ้โห
เทอร์โบใหม่
นี่นะครับ เทอร์โมใหม่ด้วย
ใช่ครับ
นี่มันใช่รถฉีดยาเลย
นี่ใช้ดิดูดินะดู 1.9
ผมว่าไม่น่าใช่นะ <laughs> มันเหมือนรถแข่งอ่ะ
มะนงมะน้ำเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด
ครับ ตัวนี้นะครับทำมาใหม่หมดนะครับสวยงามตัวนี้
ใช่
แล้วดูถังแล้วดูถัง
ถังข้างในไม่มีอะไร
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นทางในอันนี้ไว้ทำไมครับ
เวลาเราผสมยาหรือเวลาเราดูดน้ำขึ้นมาเป็นตัวกรอง
อ๋อตัวกรองการในนั้นตันนะครับผม
นี่ก็เป็นตัวดูดน้ำแล้วก็ตัวกวนยาด้วยในตัว
แล้วอย่างพี่อย่างหวานปุ๋ยก็ใส่ในนี้เลย
ใช่มันปุ๋ยก็ใส่นี้เลย
อ๋อ
แล้วก็เอาพวกนี้ออกแล้วก็ปุ๋ยใส่ลงไป
ครับ ตามนี้นะครับ
แค่นั้นครับไม่มี ก็คันนี้เหมือนกันครับวัยรุ่นทำกิน
ดูภายในสักนิดได้ไหมอยากดูภายใน
ได้เราเปิดดูแต่ข้างในยังไม่เรียบร้อยอ่ะลองเปิดดู
ยังไม่เรียบร้อยนะครับบอกไว้ก่อนนะยังไม่มันเปิดไงพี่อ๋อนี่ดึงใช่ไหม
กดเข้าไปก่อนกดเข้าไปก่อน
โอ้ย กดเข้าไปไงอ่ะ เสร็จเบนเปิดให้หน่อย นี่ดูระบบภายในยังไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ยังไม่เรียบร้อยบอกไว้ก่อนนะครับ ดูนะครับ
นี่เบาะ
ดูเบาะ
ก็
ซะก่อน
เบาะก็เต็มพิกัดเหมือนกัน ครึ่งเดียวเดี๋ยวเราจะมีเครื่องเสียงตรงนี้เต็มเลย
โอ้โห ตรงไหนตรงนี้
ข้างหลังแล้วก็มีซับดอก8
เต็ม
2 ดอก
ไอ้ ฉีดยาไปฟังเสียงแล้วก็หัวเกียร์ก็แต่งให้มือ
แต่งให้ลูกค้าซื้อมาให้ใส่
เอาลูกค้าซื้อให้
ซื้อให้ใส่
ผมนึกว่า
ก็ดวงละ500 กว่า ระบบสตาร์ทเป็น
ยอด
เขาเรียกว่า เป็นที่สตาร์ทกดสตาร์ท
เอ้ย
ประมาณนี้
จัด
ก็มีไว้วัด ไดชาร์จวัดโวลต์วัดชั่วโมงนี้ก็เป็นไฟแอร์
ครับ โอ้โห
ปกติแล้วก็นี้ที่บอกว่ามีหวอนี่
เป็นไงเป็นไงโอ้โห
แล้วก็แต่ลมอันนี้
โอ้ย หูแทบแตก โอ้โห โอ้สุดจัดนะครับคันนี้ สั่งได้สั่งได้เอาแบบไหนสั่งได้ไหมพี่
สั่งได้
คันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นตู้แอร์มันเริ่มต้นอยู่ประมาณ700,000
700,000
700,000กว่าขึ้นอยู่ option ที่พี่เลือกเอา
ครับ ครับ
จะลดเพิ่มเติมอะไรก็อยู่ที่พี่
แต่ตัวนี้ตัดใบไม่ได้
ใช่ครับตัวนี้จริงๆจบน่าจะประมาณ
จบเลยแบบเบ็ดเสร็จเป็นคันเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้ว
เก้า ถ้าคันนี้รู้สึกว่าตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณ900,000
900,000
เพราะว่าของแต่งเยอะ
ครับ
แต่งเยอะครับ
ของแต่งเยอะแน่นอนนะครับ
แค่เครื่องก็โดนไปแสนกว่าแล้ว
ดูเครื่องดิ
ค่าแต่งเครื่องเนี่ยน็อตพวกเนี้ย
เครื่องรถเรายังสู้ไม่ได้นะข้างนั้น
พวกนั้นแพงหมดครับ
<laughs> ดูเดี๋ยวหู
แพงหมด ค่าแต่ง
เบ็ดเสร็จจบที่ 900,000นะครับคันนี้แต่ถ้าว่าไม่เอา
น่าจะประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิด
option เยอะไม่เอา
ก็เริ่มต้นประมาณ700,000ถ้าเป็นตู้แอร์นะ
700,000 ครับ
ถ้าตู้ไม่แอร์ก็อยู่ประมาณ 600,000
ถ้าตู้ไม่แอร์ก็จะเป็นแบบนู้น
ไปแบบนี้นะครับ
เป็นแบบนู้นนะครับเป็นปกติเท่าไหร่นะ
เริ่มต้นประมาณ600,000
เริ่มต้นประมาณ600,000นะครับถ้าเป็นปกธรรมดา
ครับ
อะไรตัวธรรมดานี่เครื่องอะไรครับ
อันนี้เป็นเครื่องเย็นมาก
เครื่องยันมานะครับถ้าเป็นตัวนู้นก็เริ่มต้นที่600,000นะครับแต่ตัวนี้ก็จบเลย
ครับ
จบที่900,000 แต่งให้ด้วย
ครับประมาณนั้น ประมาณนั้น นี่ลูกค้าเป็นคน ออกแบบในการสั่งว่าเอาสีอะไรเอาแบบไหนอะไรยังไงเงี้ยลูกค้าจริงๆลูกค้าเป็นคนจ่ายทั้งหมด
อ๋อ ครับ เขา
เราเป็นคนไปทำให้แต่ว่าบิลเราก็ส่งให้เขา
เหมือนตุ๊ดเลยอ่ะ <laughs> แต่ไม่ใช่นะแย่ครับขำๆสวยครับ
เจ้าของเขาทำให้ลูก เขาแบบลูกเขาชอบลูกเขาเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวขอพี่ฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
ได้
ท่อจากไหนพี่
ท่อนี่เหรอปลายนี่จากพี่เก่ง
ครับ พี่เก่งนะครับปลายท่อมาจากพี่เก่ง
กาปลาย ท่อพี่เก่งที่เหลือคอท่อเราก็ทำเอง
เก่งปาร์คนะครับ อ๋อเขาท่อเขาทำเอง
ใช่ครับปลายเป็นไทเท
ปลายเทปลายพี่เก่งนะครับ
ปลายไทเทเนียม
นี่ ง่าย
ครับ
เดี๋ยวผมต้องลงไปฟังล่างนะผมไม่กล้าฟังบนทุกหูแตก เดี๋ยวลองเทสเบาๆก่อนนะครับ เฮ้ย มันใช่รถฉีดยาจริงวะเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวลองระบบขับเคลื่อนนะครับยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับ เฮ้ย ตกใจหมด ดังกว่าแต่แล้วเกี่ยวอีกอะ ที่จริงต้องมีปีกข้างนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ เฮ้ย โอ้ลูกเล่นเยอะจัด แน่ รถฉีดยา ม.เจริญทรัพย์นะครับฉีดยาหว่านข้าวหว่านปุ๋ยได้นะครับผม ตัวนี้เครื่อง 1.9 นะครับ เห็นกระบอกข้างล่างไหมครับกระบอกฉีดยาข้าวไอ้ฉีดกระบอกหว่านปุ๋ยหว่านข้าวนะไม่ใช่ฉีดยาข้าว เฮ้ย โหดจัด เฮ้ย โอ้สุดจัด แน่ ของดีบางเรนม.เจริญทรัพย์นะครับ
ฟันรั่ว
พี่เบนซ์ตรงนี้อยู่ที่ไหน
บางเลนอ๋อว่าแล้ว
ที่อยู่อะที่อยู่พี่เบนซ์
ที่อยู่ตอนนี้เหรอ
ครับ
บางเลน
ครับ
บางเลนนครปฐม
นครปฐมครับตามนี้ เห็นความแรงแล้ว
แต่ว่ารุ่นธรรมดาก็ไม่ได้แรงขนาดนี้นะ
ธรรมดาอันนี้มันเป็นตัวท็อป
อันนี้ลูกค้าเขาสั่ง
ครับ ครับตามสั่ง
เราทำได้ เราทำได้ให้ดูว่าเราทำได้
ใช่
ถ้าลูกค้าต้องการเราก็ทำให้ได้แต่ถ้าเกิดปกตินี่แบบใช้งานจริงก็จะเป็นแบบนี้
ครับ อ๋อนี่เป็นรุ่นปกติรุ่นใช้งาน
ครับเรื่องปกติเรื่องใช้งานครับก็จะไม่ได้แบบโหดร้ายอะไรขนาดนี้ แต่นี้เจ้าของเขามีคันแล้วเขาก็จริงๆแล้วเขามีเครื่อง1.9แต่เขาขับแค่ประมาณ1,000 กว่ารอบ
อ๋อ
อัตราการสูญเสียก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกนี้
ครับ
ครับมันอยู่ที่คน
ใช่
แต่งไว้ให้สวยงามและให้รู้สึกว่าเรามีในสิ่งที่เราต้องการแค่นั้น
นั่งมองก็ชอบ
ใช่ครับ
<laughs> คนมันชอบ
มันก็เป็นสิ่งที่บอกว่า วัยรุ่นทำกินก็นี่ก็คือเครื่องมือทำกินแค่นั้นเอง
<laughs> ครับใช่
ครับ ถ้ามีใจรักก็แล้วเหมือนคันหนึ่งที่เป็นโบคู่อ่ะ
อ่ะ สุดยอด
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะได้มาฟาดกันแต่ผมขับไปบ้านหน่อยนี้ขับยาก
เดี๋ยวถ้าไม่แน่นะครับ วันที่19 อาจจะได้เห็นเต็มลำนะครับ
19 อาจจะได้เห็น 2 คัน อาจจะพาไปงานของช่างอุ้ม
ใช่นะครับ ช่างอมพาไปที่งานเลยใช่ไหม
อาจจะพาไป
ได้ความนะครับผมนี่นะครับวันที่19เขาจะมีแข่งรถด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว
จะเอารถที่ยาไปแข่งกันในนาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่จะไปจอดให้ดู
ขับยากพี่บอกขับได้ไงวะผมขับยาก
โอ้ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
ที่ผมขับมันตรงไม่ได้